สวัสดีครับ
ครับผม
ร้านยายสีบ่ครับผม
แม่นครับ
ครับอันที่ผมมันไลฟ์ไปอันที่ว่า เอ่อ อันซื้อออดอันเรื่องสักดิ์ไพศาลธรรมนะครับ อันทางขอนแก่น คือว่าผมอยากถามว่าเดี๋ยวนี้มันนั่น กระป๋องอันชุดละเท่าใดครับแท้
ตัวไหนครับ
ยาย ยายสีอันอัน ยายสีขายงานใต้กับอัน น้าเขานะครับที่
อ๋อใส่หน้าเขาตอนนี้ชุดชุดละ
ใส่สูตรใด
เก้าร้อยแปดสิบบาทครับโปรโมชั่นเป็น
เก้าร้อย
ครับ
เก้าร้อยแปดสิบปีครับ
แม่นครับ
บัดนี้ผมนี่สั่งเพราะว่าเพิ่น <laughs> แปดขวดครับแปดแปดชุดแปดชุดเป็นเงินเท่าไหร่
อ๋อแปด
รวมไม่ผมเลยนะครับค่าส่งค่าอย่าง
อ๋อ
ผมมีไลน์อยู่ที่ไลน์ไปนั่นนะครับผมอยากทราบรายละเอียดนั่นนะครับอันเก้าร้อยแปดสิบเนาะ
ครับผม
บัดนี้ผมสั่งแปดชุดได้
แปดชุดเนาะครับผม
ครับบัดนี้ผม ผมมีไลน์แล้วผมที่ไลน์เข้าไปซื้อผมที่อยู่ได้ครับ วันนี้วันที่สามสิบ อันเก็บเงินปลายทางนั่นบ่ครับ
ครับผม
อันสามสิบนั่นละผมไปเก็บเงินให้แล้วก็ เพิ่นมาส่งบ้านได้อยู่แล้วเนาะทั้งเงินผมอยู่ขอนแก่นท่าพระ
ครับ อ๋อเคอรี่เขาไปส่งให้ครับผมเคอรี่เขาเขาไปส่ง
ทั้งหน้าโรงเบียร์นะ หน้าโรง
ครับ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวรายละเอียดผมที่ไลน์ไปให้อันผมซื้อออดเรื่องจากนะครับที่
ครับ
ที่ถามว่าอัน
อ๋อ
มันอันชุดละเท่าใดแท้สนะอันนึงว่าสี่ร้อยแปดสิบมันเกี่ยวกับสวนดิครับ
อ๋อ แม่นครับตัวนั้นใส่ในไร่ในสวนครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้มันเกี่ยวกับนาครับเพราะว่า เพิ่นนั่น เพิ่นที่ใส่น้ำเนี่ยเพิ่นผมรวบรวมได้ซื้อได้ แปดคนเพิ่นเอาแปดขวดผมก็ขวดหนึ่ง
ครับ
จำนวนแปดขวดนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไลฟ์แปดคนแปดขวด
แปดขวดแปดชุด ครับผม
วันนี้ผมสิไลฟ์ไปให้
ครับ
วันที่สามสิบ
ปีปีที่แล้วเคยใส่ยุ่นบ่ครับ
อันมีผู้หนึ่งอันอยู่ข้างนะกันเพิ่นใส่ไหมเพิ่นว่าดีกันเลยอัน
อ๋อ
อันผมมากระติดใส่ปีนี้ละอันผู้อยู่ข้างนะผมบอกว่าใส่ดีอยู่
ครับ
เพิ่นอันนี้เพิ่นก็สั่งน้ำมาสองขวด
อ๋อ
อ่าเพิ่นว่าใส่ดีอยู่ผมเลยอยากเบิ่ง มันหญ้ามันอันนั้นเนี่ยนะเนี่ย
ครับ
มันหลายเนี่ยครับ
หญ้ามันเป็นส่วนมาก
เดี๋ยวรายรายละเอียด
หญ้าอิหยังครับส่วนมากมันเป็นหญ้าอิหยังเนี่ย
นะ
แถวบ้านเรา
อืมมันหญ้า เออ มันหญ้าตามบ้านเฮานี่แหละครับมัน พวกผือพวกกันหญ้าไอ้
หญ้าผือน้อยเลยพวกผือน้อยคือหยังเนาะ
อย่างไร อ่าครับพวกหญ้าพวกไอ้หญ้า ที่มันเป็นดอกดำๆอันเวลามันเป็นเม็ดดำๆนั่นนะ
อ๋อเวลาเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเฮาสีข้าวมันปนเม็ดเม็ดข้าวมานำแม่นบ่
อ่า อ่าอ่า ครับเม็ด เม็ดครับเม็ดดำๆนะ
อ่า
อ่า
ของของเพิ่นปีกายนี่เพิ่นใช้แล้วมันมันตายเบิดเนาะ
ครับมันตายเพิ่นว่าตายหมดได้ละ
บ่
อยู่ข้างหน้าผม
ครับผม
ผมก็ว่าโอ้ใส่ดี ผมว่าจะใส่ปีกาย ผมเลย <laughs> ลืมไปเลยโอ้
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าที่ใส่นะปีนี้ละที่ใส่
ครับผม
เห็นเห็นผลของเพิ่นนะดีอยู่
อ๋อครับผม
เพิ่นอันผมบัดนี้ผมจะสั่งอัน เพิ่นเมื่อเช้าเพิ่นก็มาบอกให้สั่งอีกขวดหนึ่งเป็นแปดผมรวบรวมคนได้
ครับ
อัน มีของ มีมีอันของเพิ่นเอ่อพ่อหนึ่งเพิ่นเอาสาม อีกคนหนึ่งเอาสองผม เอาหนึ่งพี่เพิ่นเอาหนึ่งอีกพี่เพิ่นอีกเอาหนึ่งเป็นแปด
ครับ
รายละเอียดผมที่ไลน์เข้า
ครับได้ครับ
ไลน์เข้าในไลน์นะครับนะ
ครับผมครับได้ครับโอเคเนาะ
อัน สามสิบสามสิบสามสิบส่งมาลดผมที่รวบรวมเงินให้ครับผมเป็นเงินจำนวนเท่าใดอัน
ครับ ครับ
ไลน์มันเข้ามาให้ผมเนี่ยเพราะว่ามีไลน์ของผมอยู่เด้
อ๋อครับผม
ที่ผมถามว่าอัน อันได้สีนะสูตรนาข้าวนะครับ
อ๋อครับผมครับ
รายละเอียดอัน เขาไลน์ให้ผมได้บ่ครับ
ครับได้ครับได้ครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับนะ
เดี๋ยวผมจะรับ ครับผมครับ
ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ